สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็เราอยู่กันที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในปั๊มปตทนะครับ ซึ่งเราจะพาไปดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านเลยนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 95 ตารางวาเท่านั้นนะครับ ที่ดินเนี่ยติดถนนซีเมนต์นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในชุมชน ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมเลย แล้วก็อยู่ห่างจากปั๊มปตทตรงนี้ประมาณสัก 20 กิโลแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเดินทางจากปั๊มปตทตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้อง ปึ๊บ นี่ครับ ไปกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปั๊มปตทนะครับ อยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็จะมีคาเฟ่อเมซอนไฟสตาร์ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ แล้วก็เจ้าประจำครับเซเว่นอีเลฟเว่นของเรา นี่นะครับ เราจะเดินทางออกจากปั๊มปตทตรงนี้นะครับ นี่ ถนนลาดยางใหญ่นะครับ ตรงนี้ครับผมหลังจากออกมาจากปั๊มปตทเพียง 500 เมตรนะครับ ก็เจอเซเว่นอีกแล้วนะครับ แล้วก็ชุมชนตรงนี้นะครับคลึกครื้นเลยนะครับ ใหญ่โตเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ธกสอยู่ซ้ายมือนะครับ พี่น้องเกษตรกรไทยเรา นี่ครับขวามือโลตัสเฟรชมาร์ทเรานะครับ พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อกัน สบายเลย ถึงสี่แยกครับ สี่แยกที่จะเลี้ยวไปทางที่ว่าการอำเภอกับโรงพยาบาลบรรพตพิสัยนะครับ จะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ ประมาณ 1 กิโล ส่วนที่ของเราเจอสี่แยกบรรพตพิสัยตรงนี้ก็เลี้ยวขวาครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้านะครับ ประมาณ100 กว่าเมตรข้างหน้านี่เองนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนเส้นทางหลวงชนบท 1073 เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าตำบล ด่านช้างอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพราะที่เราเนี่ยอยู่ในเขตของตำบลด่านช้างอำเภอบรรพตพิสัย จากนี้ตรงเข้าไปที่ที่ไม่ถึง 10 กิโลครับ นี่จะมีร้านค้านะครับ มีบ้าน ก็คือเรียกว่าเข้าเขตชุมชนแล้วล่ะครับผม บ้านเรือนไฟฟ้าประปานะครับ ถนนพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก่อนจะถึงที่ดินเรานะครับ อีกประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ ก็สองข้างทางก็จะเป็นบ้านคนนะครับ ร้านค้าขายของชำ ถนนใหญ่โตครับ ลาดยาง ประมาณสัก 10 เมตร กว้างสัก 10 เมตรเห็นจะได้ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทำ เกษตรครับ คนแถวนี้ส่วนใหญ่ทำเกษตรกัน นี่ต้นคูณสวยเลยนะครับ เหลืองเลยช่วงนี้หน้าร้อน ร้อนจริงๆครับ แดดลงแบบว่า จัดเลย แต่ว่าเพื่อนำเสนอที่สวยๆให้กับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปดูนะครับ เป็นไงครับภูเขา สวยเลยนะครับ ต้นไม้ก็เขียวขจีอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้าแล้วนะครับ ที่ของเราอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านเลย ทำสะพานใหม่เพิ่มด้วยนะครับ นี่
ไปต่อ
อนาคตสดใสครับตรงนี้ ไปเลยครับ อีก1 กว่ากิโลเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายข้างหน้าแล้ว ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่โรงเรียน นี่โรงเรียน ดู ครับโรงเรียน นี่
เลี้ยวขวา
นี่นะครับ วัดท่าเสา นี่ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน อยู่ตรงนี้ครับ ที่เราอยู่ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเสมอนะครับ ที่หลายๆแปลงของเรามักจะอยู่ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เสาสัญญาณโทรคมนาคมก็มีสะดวกสบาย น้ำประปาไฟฟ้า เป็นระเบียบครับ เป็นระเบียบ นี่ครับเราไปตามถนนไปเรื่อยๆเลยที่เราอยู่ใกล้ๆบ้าน ตรงข้ามบ้านสีส้มนี่นะครับ ตรงข้ามบ้านสีส้มนี่แหละ นี่ครับ ตรงดงกล้วยข้างหน้านี่ นี่เขียวๆตรงนี้เลย นี่คือบ้านคน
ทางซ้าย
เห็นไหมครับ นู่นไกลๆตรงนู้นประปานะครับ นี่ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ เสมอถนนเลย เดี๋ยวลงไปดูกันครับ เนื้อที่ 95 ตารางวา ไปดูกัน อ้าว <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ FC นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมคลิปทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ที่แล้วครับ วันนี้พี่ถาติดธุรกิจนะครับ ไม่ได้มาติด ธุระนี่ ที่ของเรานะครับ ผมบอกก่อนอยู่ที่ตำบล ด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ของเราเนี่ยเนื้อที่ 95 ตารางวาครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ พอดีเข้าไปอยู่ในดงกล้วยมา <laughs> นี่ครับ อันดับแรกให้ดูก่อนถนนนะครับ ถนน กว้างประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ รถยนต์สวนกันได้สบายเลย แล้วก็ไฟฟ้าครับ ไฟฟ้านู่น ไฟฟ้า นะครับ ประปาอยู่แนวนี้ครับ อยู่แนวนี้ อยู่แนวบ้านผู้คนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดึงมาที่ที่เราได้เลยนะครับ นี่ หน้าที่เราเริ่มจากตรงนี้นะครับ หลักนี้นะครับ หน้าที่นะครับ พื้นที่เนี่ยเสมอถนนเลย เสมอถนนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเดินมาเรื่อยๆครับ ผมเข้ามาเดินให้ทุกคนได้ดูเลยปึ๊บปึ๊บ หญ้าจะสูงนิดนึง ไม่มีอะไรครับ นอกจากหญ้าแค่นั้นเองจนถึงตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยกว้างประมาณสัก10กว่าเมตร ตกประมาณราวๆ15 เมตรได้ครับ ประมาณนะครับ ประมาณการ15 เมตร แล้วก็ด้านท้ายเนี่ย ด้านท้าย เห็นต้นไม้ด้านหลังไหมครับ ที่เป็นเหมือนต้นสะเดาตรงนู้นหันกล้องไปให้ดูตรงนู้นนะครับ นู่นนู่นนู่นอ่ะ ไปถึงท้ายเลยนะครับ ที่ยาวไปเลยด้านยาวด้านข้างเนี่ยน่าจะยาวตกประมาณสักเกือบ30 เมตรนะครับ ประมาณ30 เมตรเห็นจะได้ เนื้อที่อยู่ที่ 95 ตารางวานะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางที่แล้วนะครับ ที่ของเรายาวไปถึงสุดนู่นเลยครับ สุดตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็ยาวมาจนถึงด้านหน้านะครับธงที่1แล้วมาธงที่2หน้ากว้างอยู่มาสัก10กว่าเมตรตก15 เมตรได้นะครับตก15 เมตรได้ ที่เราแปลงนี้โอ้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงที่ของเราแปลงนี้นะขายไม่แพงครับ ราคาเราบอกกันแบบ shock price เลยนะครับ ก็คือราคาเราเปิดกันอยู่ที่ 175,000 บาทเท่านั้น ถูกต้องครับฟังไม่ผิดครับ 175,000 บาท อยู่ในชุมชน ตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนวัดทุ่งท่าเสานะครับ เลยออกไปด้านนู้นก็จะเป็นวัดนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดบ้านท่านกำนันผู้ใหญ่อยู่ฟากนี้ แล้วก็อนามัยจะเลยไปตรงนู้นนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่าครบสูตรเลยนะครับ ไฟฟ้าประปาถนน ชุมชน วัด โรงเรียนอนามัยนะครับ พร้อมเลยแล้วก็นี่ครับ เพื่อนบ้านขับรถไปมาตลอดเลยนะครับ ในลำดับถัดไปเนี่ยเพื่อความชัดเจนคือละเอียดมากขึ้นเนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยขึ้นไปดูภาพถ่ายทางโดรนนะครับ ภาพถ่ายทางอากาศ ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยผมขอชี้แจงทิศนิดนึงนะครับ ที่เราหันหน้าทางนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือครับเยื้องๆไปทางนี้นิดนึงทิศเหนือนะครับ ด้านนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับแล้วด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ เหนือใต้ออก ตก ครบสูตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภาพถ่ายทางอากาศดีกว่าครับผมขึ้นไปเลยครับผมไปครับหลังจากที่ผมนะครับพาทุกท่านชมทางด้านล่างไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะพาทุกท่านเนี่ยชมในส่วนของภาพถ่ายทางอากาศนะครับ หรือขับโดรนให้ดูนั่นเองนะครับ นี่ครับที่ดินเราอยู่ตำแหน่งดีเลยนะครับ อยู่ตรงหมู่บ้านเลยนะครับมีโซนที่แบบค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวด้วยซ้ำนะครับ ข้างๆบ้านมีพื้นที่กราฟิกมาแล้วครับ เนื้อที่ 95 ตารางวานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ตรงนี้เป็นไงครับ อยู่ในชุมชนเลยสังเกตนะครับผม อยากจะบอกว่าโรงเรียน วัด อนามัย บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านท่านกำนันก็อยู่ในละแวกนี้หมดเลยนะครับ บรรยากาศดีเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงจุดนี้ รู้สึกโล่งโปร่งสบายตอนที่ผมลงไปเดินทำคลิปด้านล่างนะครับคือไม่ร้อนคือรู้สึกว่าไม่ร้อนมากคือร้อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโปร่งๆโล่งๆสบายๆนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็ทำการเกษตรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อยู่ระหว่างทำนารอบใหม่หรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนการพักหน้าดินนั่นเองนะครับ ช่วงรอระหว่างรอน้ำช่วงหน้าร้อนแล้วก็มาทำการเกษตรรอบใหม่นั่นเองนี่ครับวัดโรงเรียนอนามัยและที่สำคัญมีวิวเขาด้วยครับแล้วก็ที่ของเราเนี่ยทางด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดปลูกบ้านหรือยกพื้นขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยจะมองเห็นเลย เนี่ยตรงท้ายที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีบ้านคุณลุงแล้วก็ตรงนั้นบ้านคุณป้านะครับ ที่ทำเกษตรเนี่ยครับถ้าทำที่ตรงนี้เรายกพื้นขึ้นมาสวยเลยนะครับกราฟิกมาอีกรอบนึงนะครับเนื้อที่95ตารางวานะครับ ไฟฟ้าประปาถนนซีเมนต์ผ่านหน้าที่พร้อมเลยนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอบรรพตวิสัยเนี่ยประมาณสัก10กว่าโลนะครับ นี่สวยเลยครับกราฟิกให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยซึ่งอำเภอก้าวเลี้ยวเนี่ยก็เจริญพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจคึกคักเลยไม่แพ้อำเภอบรรพตวิสัยก็อยู่ห่างจากอำเภอบรรพตวิสัยเพียงแค่10กว่าโลเช่นกันนะครับคือครึ่งครึ่งนะครับ อยู่ห่างกันนิดนึงนะครับ นี่วิวเขาสวยงามครับอย่างที่ผมบอก บ้านเรือนอยู่กันสบายๆแต่ละบ้านก็จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ถนนไฟฟ้าประปาเนี่ยพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบินให้ดูอย่างจุใจเลยครับให้ดูทางด้านขวามือนะครับที่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปทุกท่านได้ดู นี่กราฟิกมาอีกรอบนึงครับ ชัดเจนครับผมทำเลสวยเพื่อนบ้านมี การคมนาคมขนส่งสะดวกนะครับ สวยงามครับที่แปลงนี้ครับนี่นะครับ ที่ของเราเนื้อที่95ตารางวานะครับเกือบ1งานเลยนะครับ ถนนเนี่ยกว้างประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ไฟฟ้าเห็นไหมครับหม้อแปลงแรงดันต่ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆก็ชัดเจนเลยว่าไฟฟ้าเนี่ยผ่านหน้าที่เลย ประปาก็อยู่แนวนี้เลยครับอยู่แนวนี้เลยแล้วก็มีบ้านเพื่อนบ้านตลอดทางเนาะ สองข้างทางเลยนี่ครับทุกคนสิ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นเห็นไหมครับวิวเขา ตอนนี้ ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ตรงบ้านคุณลุงครับ ผมก็อยู่ตรงบ้านคุณลุงพอดี ลงพื้นที่มารู้จักกัน ด้านหลังเราครับจะเป็นเขาสวยเลยนะครับ แล้วก็ที่ของเราเนี่ยก็อยู่แปลงถัดจากบ้านคุณลุงนี่แหละครับ ซูมกล้องไปเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เอง นี่ครับเลยตรงนี้ไป1แปลง ประมาณสัก 50-60 เมตรแล้วก็ที่เรานะครับก็เดินออกมาทางนี้เลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าต้นมะยมเนี่ย ต้นมะยมนี้ก็งามเขียวเลยแล้วก็ ดูครับต้นกล้วย เครือใหญ่เลยต้นกล้วยนี่ เห็นไหมครับ บ่งบอกให้เห็นว่าตรงนี้มันชุ่มชื่นนะครับพื้นชุ่มชื้นแล้วก็ดินดีปลูกอะไรก็งามนะครับเนี่ยตรงข้าม ที่พี่เขาก็ปลูกมะม่วงนะครับเต็มเลยมะม่วง งามเลย ชุมชนดีนะครับ เนื้อที่95ตารางวานะครับหลังจากที่ดูภาพมุมสูงแล้วเนี่ยผมก็ลงมาข้างล่างให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ95ตารางวาตำบลด่านช้างอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ที่แปลงนี้นะครับค่าโอนเราออกให้ นะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดง 100% นะครับราคาเราบอกขายกันอยู่ที่ 175,000 บาทเท่านั้นนะครับ พูดคุยกันได้ครับสามารถต่อรองราคากันได้แต่ว่าก็ต่อรองกันได้ประมาณนึงนะครับส่วนค่าโอนเบ็ดเสร็จเนี่ยเราออกจัดการให้หมดเลยนะครับครับผม ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ของเรานะครับเนื้อที่95ตารางวานะครับเกือบ1งานเลยนะครับสวยเลยอยู่ในชุมชนนะครับใกล้วัดโรงเรียนอนามัยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านเหมือนที่ผมพาทุกท่านเดินดูเมื่อกี้นะครับ ราคาบอกขายอยู่ที่ 175,000 บาทเท่านั้นนะครับต่อรองราคาได้นะครับที่เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง 100% นะครับค่าโอนทุกอย่างเนี่ยเราออกให้หมดนะครับต่อรองกันได้ในระดับหนึ่งนะครับสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คอนเซปต์ของเราครับเป็นไงครับผมที่แปลงนี้นั้นถูก และดี ตีธงครับผม <laughs> ครับ แล้วเดี๋ยวฝากทุกท่านติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับที่สวยๆเรายังมีกันมาอีกเยอะเลยราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ